เอาละครับกลับมาพบกับขอดูรถเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้มากับรถยอดนิยมของทางประเทศไทยนะครับ เถียงกันไม่ได้เลยครับยี่ห้อนี้ครับผม Kaze Red นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Kanon XR นะครับ เฟรมที่หลายๆคน มองหาและ จะเลือกมาใช้ในการปั่นนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นสีดำโชว์ลายคาร์บอนนะครับก็จะมีสกรีนเทคโนโลยีต่างๆไว้บนตัวเฟรมนะครับผมนี่ Kanon XR ดูได้เลยครับเป็นสีดำชัดเจนสวยงาม แฮนด์ integrate ตัวนี้ครับเป็น Black Ink นะครับผม ก็น่าจะเป็นอะไรจากรถคันเดิมครับ คันนี้แต่งไปก็ค่อนข้างจะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับนี่มาดูกันตัวนี้เป็น ล้อเพอนะครับผม จากการสอบถามจากทางเจ้าของรถครับ ล้อเพอชุดนี้ก็จะเป็นล็อตแรกๆนะครับ สังเกตดูว่าจะมีขอบอยู่ก็คือมันจะเป็นขอบ ล้อตัวริมเบรกนะครับแล้วเขาก็มาใส่เปลี่ยนดุมนะครับขึ้นล้อเป็นตัวดิสเบรกครับ จานหน้าเป็นโรเตอร์นะครับผมนี่อย่างโหด ดูนะครับ ชุดขับส่วนมากตัวนี้ก็จะเป็นชิมาโน่นะครับผมชิมาโน่อาร์เทก้าครับ ยางก็ใส่เป็นยางขอบ แต่งครับขอบเหลืองนี่เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม รถคันนี้จะเป็น น่าจะเป็นไซส์เล็กสุดนะครับน่าจะเป็น42หรือว่า46เนี่ยครับผมไม่แน่ใจนะครับผม คันนี้จะเป็นคันเล็กครับเพราะว่า เจ้าของเขาไม่ได้ตัวสูงมากครับสังเกตดูจากขอบล้อได้นะครับว่านี่มันจะมีขอบเบรกอยู่เห็นไหม เทคโนโลยีนิปปอนของทางคาเซ่นะครับเขาก็ ประกอบล้อตัวนี้เป็นเพอร์ครับ ล็อตแรกนะครับโรสเตอร์50นี่ ก็จะดูเนียนตาหน่อยจะไม่ดูขัดๆนะครับเขามาลงประกอบเป็นชุดดิสเบรกนะครับผมนี่เบรกอาเตก้าขาจานโรเตอร์ สีดำตัวนี้ของเฟรมคาเซ่ก็จะดู สวยๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆแบบสีโชว์ลายคาร์บอนนะเป็นบางจุดนะบางจุดมันก็เงาๆนี่อาจจะเป็น ไม่ใช่สีของทางตัวรถจริงๆครับบางจุดเขาจะติดฟิล์มกันรอยไว้นะครับ เบาะใช้ของทาง Specialized นะครับผม นี่คันนี้ดำดูเลยนี่รางคาร์บอนนะครับเห็นไหมบอกแล้วว่า แต่งไปค่อนข้างโหดเหมือนกันนะคันนี้ แฮนด์ Black Ink นะครับ น่าจะ38 อันนี้เรื่องสเปครายละเอียดไม่ได้ค่อยดูนะครับผมไม่ได้ไปดูรายละเอียดเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นเฟรมล็อตแรกๆเขาจะมี รูปิดอยู่ตรงนั้นนะครับตรงซ้ายนะ เหมือนว่าเมื่อก่อนตอนมาใหม่เขายังเป็นสายเข้าได้อยู่แต่ตอนนี้ คาเซ่รู้สึกรุ่นหลังๆจะไม่มีสายเข้า จากนอกเฟรมแล้วนะ นี่ครับดู shape ความ เพียวบางของตะเกียบด้านหน้ามันครับเก็บสาย น้ำมันลงมาเลยนะครับ นี่เลย ก็จะราวๆนี้ครับของ Kaze Kanon ตัวนี้ครับ XR นะครับ น่าจะเป็น ล็อตแรกของ XR ที่มาทำตลาดบ้านเราเลยครับตัวนี้นะครับ ก็ผ่านกันไปอีกหนึ่งคันครับผมสำหรับ ขอดูรถเพื่อนนะครับซีรีส์นี้ผมก็ไปปั่นที่ไหนก็จะพยายามตามเก็บไปขอดูรถเพื่อนเรื่อยๆนะครับอาจจะมีรถ high-end top สุดๆบ้างหรือว่าธรรมดาทั่วไปรถเจ้าตลาดอะไรพวกนี้ครับ ก็เดี๋ยว มีคันไหนอีก เห็นว่าสีสวยๆอาจจะเป็นรถรุ่นธรรมดา ทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรมากก็ผมก็จะถ่ายมานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง KAIVERAVICH ไว้ด้วยนะครับผม พบเจอกันอีกคลิปต่อไปครับสวัสดีท่านผู้ชม